สวัสดีทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับก้อยพากิน วันนี้พี่ก้อยก็จะพาทุกคนมากินมาร์ชเมลโล่ย่างนะทุกคนมาร์ชเมลโล่ย่างกับไอศครีมนะจ๊ะทุกคน เราไปลุยกันเลย อันนี้มาร์ชเมลโล่ย่าง พี่ก้อยเอาไปเวฟในไมโครเวฟเลยทุกคนเลย ไม่รู้จะไปย่างตรงไหนแต่ว่าอยากกินมาก ไปลุย หุยเกือบไหม้นิดนึงทุกคน ไม่ได้เกือบหรอกก็ไหม้เลย อือหือ หืมหอมหอมคำแรกให้ทุกคนเลย มันแห้งแล้วอะเพิ่งเอาออกมาจากไมโครเวฟเมื่อกี้เองนะเนี่ย หอม ร้อนอยู่นะ แต่ว่าเหนียวอร่อย อือหือ อร่อย กินนมหน่อยทุกคน กินไม่ได้เลยทุกคน ไม่ไหวทุกคนไม่ไหว กินไม่ได้ เรากินแต่ไอติมได้ทุกคน อันนี้เรากินไม่ได้เลยนะทุกคน เอาไว้รอบหน้าค่อยแก้ตัวใหม่ เหนียวไปหมดเลย คำนี้ให้ทุกคนเลย จะบอกว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยอะตอนแรกคิดว่าแบบ อุ๊ย ทำง่ายกินง่าย ขอบาย รอบนี้ รอบหน้าแก้ตัวใหม่ เพราะว่ามันกินไม่ได้เลยทุกคน มันแข็งเลยอะ ไหม้ด้วย อุ๊ย กรอบ อุ๊ย อร่อย แต่เหนียวมือติดมือไปหมดเลย ไม่ไหว กินไม่ได้ ขม แต่อร่อย อันนี้คือไม่ใช่ไม่กินนะ แต่มันกินไม่ได้จริงๆ มันแข็งมากเลยอะ ไม่ไหว คลิปนี้ต้องพอแค่นี้ก่อนนะทุกคน ทำมาร์ชเมลโล่ย่างไม่สำเร็จ แล้วก็กินไม่ได้ด้วย ไว้รอบหน้ามาแก้มือใหม่นะ จ้ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะ เฮ้ย ทำไมเขาทำกันง่ายๆจัง จริงๆนะ คือแบบเวฟก็แล้วใช้ไอ้เนี่ยมันกินไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยไม่น่าเชื่อมันยากขนาดนี้ เดี๋ยวไปลองทำใหม่ มาร์ชเมลโล่อันนี้แพงด้วยนะ คือกินได้คำเดียว บ๊ายบาย เจ้า